ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างนี้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมครั้งนี้เราก็จะมาผ่านด่าน Dokkan Battle Event Boss Rush 12 ครับผมนะ ด่านฟาร์มเพชรแจกเพชรอีกเช่นเคย แต่คือผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะเล่นทีมอะไรดี เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่ามีตัวละครอะไรในด่านนี้บ้างนะครับผม มีเบจิต้านะเบจิต้าแปลงร่างครับผมนะ มี Perfect Cell โกฮัง อนาคต คูลเลอร์ แล้วก็หมายเลข13 ไม่ค่อยยากนะเอาจริง ผมว่าด่านที่ยากที่สุดเนี่ยก็คงเป็นด่านฮิริการอยู่ดีอะ <laughs> ด่านที่ค่อนข้างน่ารำคาญกระดานบู น่ารำคาญครับมันนานเกิน แต่ไอตรงนี้ผมว่าไม่น่ายากเกินไป ถ้าจัดทีมแบบเก่งๆไปก็น่าจะได้ แต่รอบนี้จะจัดทีมอะไรดี จริงๆอยากจัดทีมแบบไอ้นี่นะมิโนตะเนี่ยมิโนเทีย LR เนี่ยLR สีแดงเนี่ยดูซิผมอยากจัดทีมนี้มากเลย แม่งไม่ได้เล่นสักที ไม่มีโอกาสได้เล่นนะผม เฮ้ย นี่เลยนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก่อน มันต้องใช้ Sibling Bond ใช่ไหมงั้นผมก็ต้องใช้ตัวเนี้ย ตัวที่ผมต้องใช้นะ ผมจะใช้ตัวละครที่เน้นทาเปี้ยนไปเลยนะผม เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัว LR โกฮังโกเทนนะผม ทาเปี้ยนสีฟ้าแล้วก็ทาเปี้ยนสีเขียวนะฮะ อยู่ไหนทาเปี้ยนสีเขียว Where are you ทาเปี้ยนสีเขียวนะฮะ นี่คู่กันโคตรดีครับ ต่อไป 17 นะผม ผมจะเอามาเป็นตัว support 17 แล้วมีตัวอะไรอีกบ้าง ตัวที่อยากจะใช้จริงๆ อยากใช้ตัวนี้มากเลย แต่ว่ามันไม่ได้ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะในด่านนี้ ในทีมนี้นะฮะตัวที่ต้องมีใช่ป่ะเบจิต้า movie boss ไหมมี movie boss อยู่หลายตัวเหมือนกันใส่มา แต่เบจิต้ามันจะคู่ใครได้บ้าง เอ้ย เอานี่ดีกว่า โกฮังแดง ตัว support อีกหนึ่งตัวแล้วก็ตัวแทงที่โคตรดี อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายผมขอเอาเป็นอะไรดีวะ Sibling Bond หมดแล้วเหรอเนี่ยวิสเหรอ ไม่อยากใช้วิสเท่าไหร่ วาโดสก็ได้นะ นี่โทวะ โทวะเลยครับผมนะนี่โทวะมันต้องเอา ally ป่ะโหแต่ extreme ว่ะ ต้องเน้นกับ extreme จะประสิทธิภาพดีกว่า ถ้าจะเล่นฮาๆตัวนี้ไปก็ได้นะเนี่ย <laughs> เอาไปก็ได้นะผมเล่นเอาฮาๆหรือเอาตัวนี้ดีกว่า support อีกหนึ่งตัว เนี่ย มีแบบ Sibling Bond นะผมนะ Bond of Master and Disciple โอ้แต่มันต้องลิงก์กับไอ้นี่ดีกว่า มันเน้นกับพวกนั้นดีกว่า บูล่าเหรอบราจัง บราจังก็ work นะ แต่ไม่ค่อยอยากใส่ครับบราจังเบจิต้า Blue Evolution เหรอเบจิต้า Blue ชินกะไหม เพราะว่าอีกไม่นานเราก็จะได้ไม่ได้ใช้งานมาแล้ว อีกไม่นาน <laughs> อีกไม่นานก็ไม่ได้ใช้งานมาแล้วครับ อันนะตามนี้นี่แหละไป ของผมว่าแทบจะไม่ต้องใช้ก็ยังได้ มา ไม่ยากนะทีมนี้เอาตามตรง มาด่านแรกครับเบจิต้าเหลืองครับผมนะโหกว่าจะได้ขึ้นนั้น กว่าจะได้ขึ้นนะเอง นี่ จัดไปเลยครับทาเปียนนี่ไง ขอดูก่อนความสามารถมันคืออะไรวะ ผมลืมแล้วไม่ได้ใช้นะฮะอ๋อเป็นตัวละครที่สามารถ support เป็นตัว support Sibling Bond แล้วก็ Story Figure แล้วก็เหมือนจะตีแรงขึ้นป่ะใช่ไหม เหมือนแบบความสามารถในการเนี่ย มันต้องมี Story Figure และ Sibling Bond นะฮะ จะเป็น อ๋อสามารถใช้ได้แล้วก็ support ได้ด้วยแต่มันต้องมีใช่ไหม อ๋อใช้ได้นี่ใช้ได้ turn ที่4ก็ใช้ได้แล้ว นะครับผมเป็นตัว support แล้วก็สามารถแทงได้ถ้าตีถ้าไม่ตายใหญ่แล้ว อ๋อไม่ใช่ดิต้อง อ๋อก็คือใช้ท่าไม่ตายก็จะสามารถแทงได้แล้วก็มีโอกาส 30% ในการตีถ้าไม่ตายอีกครั้งหนึ่งถ้าตี Ultra Super Attack เราได้ตี Super Attack อยู่แล้ว Ultra Super Attack นะฮะ ยังไงก็ได้ว่ะยังไงก็ได้ แม่ คือไม่มีโอกาสใช้ทีมนี้เลยครับผมโอ้โหหาโอกาสยากมากตี3ล้านเนี่ยดูซิถ้าไม่ตายที่สวยๆไป Brave Heat Attack นี่ Spirit Bomb โอ้ย2.5 ล้าน เชี่ยแรงจังวะทาเปียน โคตรแรงเลย โอเคต่อไปครับโกฮัง โอ้โหไม่ลิงก์กับใครเลยเหรอโกฮังโกฮังน่าจะต้องลิงก์กับโกฮังโกเทนนะงั้นเอาไปไว้ตรงนั้นแล้วกัน จริงไอตัวนี้ควรอยู่กับทาเปียน ควรอยู่กับทาเปียนว่ะน่าจะโยกไปพลาด น่าจะโยกไปฝั่งนู้นเอ้ยจริงๆเราต้องเอาไว้ข้างหลังดิถึงจะถูก พลาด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 แต่ไม่เป็นไร มา2 ล้านครับ17เดี๋ยวมันก็โผล่มานะใครยังไม่มีก็สามารถรอในกาชา6ปีได้เลยมันมีแน่นอน โอ้ยนัดเดียวจอดว่ะ แม่ไม่มัน easy ขนาดนี้วะเนี่ยโคตร easy เลย อะไรนี่อยู่ด้วยกันไป เฮ้ยทาเปียนต้องได้ใช้ท่าใหญ่ต้องใช้ท่าใหญ่ เอาโอกาสปานกลางในการตีท่าไม่ตายอีกรอบมาแล้วก็ทาเปียนสีเขียวนะฮะรอ ECA อยู่ครับมันยังบางอยู่ไอตัวนี้ถ้าตัวนี้มันได้รับการ ECA ผมว่าเก่งขึ้นน่าต้องรออีกสักพัก ตอนนี้ไอตัวหลักมันได้ ECA แล้วเหลือตัวมันนะฮะถ้าได้ ECA ผมว่าทีมทาเปียนนี่แม่งเป็นทีมที่โหดมากเลย โอ้โหซ้ำครับ ซ้ำสอง ซ้ำสองโอกาส 30% กูติดแล้วนี่ดาบคู่อู้ดาบคู่พามิติโอเค มา ต่อไปครับผม เบจิต้าบลูชินกะแปลงร่างโอ้โห yeah let's go นี่ เดี๋ยวก่อนนะทาเปียนมา turn ถัดไปใช่ไหมงั้นผมไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเวจิต้าบุ๊บ อันนี้เบจิต้าน่าจะคู่กับไอ้นี่ได้ดีนะฮะ คู่กับไอตัว17ได้ดีเพราะว่ามันมาจาก saga เดียวกันส่วนใหญ่เวลาที่อยู่ saga เดียวกันมันจะได้ของดีแม่ ดูมัน โอ้โห 28,000เห็นไหมเท่าไหร่ครับ ด่านนี้มันยังง่ายอยู่นะฮะด่านที่ยากจริงไม่รู้ดิหาด่านยากที่จริงๆแม่งไม่มีเลยนะ เอ้ยโอ้โหแต่ว่าเริ่มถึกแล้วไอ้ตรงนี้เดี๋ยวให้ทาเปียนฟันตายในดาบเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทาเปียน LR เรานะฮะ แม่ผมก็ยังเสียดายที่ผมเปิดไม่ได้แล้วคงไม่เปิดต่อแล้วครับคงรอแลกอย่างเดียวเลย เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมอยากทำมากๆเลยครับ แต่ถ้าดูแล้ว LR เหรียญเหลืองเหรอผมก็ยังคิดไม่ออกว่าผมจะแลกตัวอะไรต่อก็คงเป็น LR ทาเปียนนี่แหละที่ผมคิดว่าจะแลกนะ เพราะว่าผมได้ตัว LR จีเรนมาแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเก็บแล้วอาจจะแลก LR โกฮังต่อ โอ้โหย มาครับต่อโอ้โห Brave Sword Attack ฟัน ชับโอ้โห 1.3 ล้านครับ ตายหมดเลยโอเคต่อไปมาเลยแปลงร่างได้เลยขอดูกันใช่ไหมใช้ได้แล้วนี่ โอ้โห support รัวๆผม ตีโอไม่ได้ แปลงร่างไป จะไม่มีใครตาย ในหน้าที่ของฉันอีก เดี๋ยวดาบเล่มนี้และขุยตำนานพี่จะไปเป็นนักล่าอสูรโดสตาเตเกซีไนยูเมโม โอ้โหคือถ้ามันมีเสียงเพลงคือมันจะเป็นตูดูไม่จะเข้าแต่พอไม่มีเสียงเพลงปุ๊บแม่งไม่มีเพลงเลย ไม่ร้องอะไรเลยครับผมนะกลายเป็นเป่าขลุ่ยเปล่าๆผมแบบผมเล่นไม่เปิดเสียงไง แต่เพลงทาเปียนี่คือเพราะจริงครับยังเป็นอีกหนึ่ง OST ที่ผมยกให้เป็น OST ที่เพราะนะผมนะมันกับเพราะไม่เหมือนกันนะเราจะแยกกันครับผม ไป Brave Heat Flash ฮืดโย เป่งพลังโอ้โห3.6 ล้าน ใช่มันแรงจังวะ เฮ้ยทาเปียมันแรงไปนะแรงเกินไปนะเนี่ยนาย ต่อไป เซลเหลือง เซลเหลืองอย่างนั้นหรือมานี่ อยู่ด้วยกันเลย17เอ้ยอยู่ด้วยกันเลย17ใช่ถูกแล้วอยู่ด้วยกันเลย17ไม่น่ายากจะจากตรงนี้ไปเพราะว่า มัน <laughs> ก็เป็นด่านโดคังอ่ะ มันก็เป็นด่านโดคังที่แบบด่านโดคังที่เราเคยเล่นเก็บเหรียญน่ะมันก็เลยไม่ค่อยยากอะไรมันเอาทีมอะไรไปลงก็ได้ผมนะมันไม่ยากขนาดนั้นมันเป็นด่านที่ให้เพชรได้ง่ายมากเลยสำหรับผู้เล่นเก่านะแต่ผู้เล่นใหม่อาจจะมองว่ายากไปเพราะว่าบางคนอาจจะยังเล่นแบบไม่ได้ไง อาจจะไม่มีตัวละครครบอย่างเช่นถ้าผมเล่นในเซิร์ฟ JP ผมก็มองว่า boss rush ยากนะโอ้โห นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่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 แหละ สีแดงฟันไปก่อน อันนี้ผมต้องฟันเหลืองว่ะฟันเหลืองฟันเหลืองไป ไอ้จึ๊บได้ไหมได้โอเค ส่วนทาเปี้ยนตีฟ้าเซล อันนี้ยังไงก็ไม่เข้าครับโอ้โหดีมากเลยมันไปตีตัวแรก <laughs> ดีมากเลยมันไปตีตัวแรกเยอะๆเพราะยังไงทาเปี้ยนตัวนี้แม่งแทงได้อยู่แล้วพลังฮิริการอยู่ในตัวผมนะ อะไร <coughs> แล้วตอนนี้คือ rotation ที่ดีที่สุดสำหรับผมเนี่ยนะคือ link skill ได้ครบถ้วนเลย ลิงก์ได้ครบแบบ ครบจริงๆอ่ะ 4-5 ลิงก์เลยครับผมนะได้แม่งแทบจะทุกอันเลยครับยกเว้น Legendary Power อ่ะที่ไม่ได้ง่ายๆเท่าไหร่โหไม่ได้ตีเบิ้ลเหรอ 30% ออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ โอ้ยเกือบได้มาโกฮัง โอ้ยเอาไงดี โกฮังก็ดีเอาโกฮังมาก่อนแล้วกันโกฮังต้องตีนี่แล้วกัน คือบอกเลยแม่งดีกว่าตัวละครที่ผมมีหลายๆตัวเลยนะโกฮังเนี่ยเป็นหนึ่งใน key หลักในทีมของไฮบิไซย่าเลยถ้าใครอยากทำทีมไฮบิไซย่าแนะนำครับศึกชิงเจ้าเพิ่งจะเอาหมดไปรอของรางวัลแล้วไปเปิดแต่กาชานี้นะฮะ เปิดแต่กาชาเอาตัวนี้ให้ได้ไอ้ตัวนี้มาก็พอแล้วนะแม่งคือที่สุดแล้วอะ คือที่สุดของที่สุดจริงๆครับกาไอตัวจากเนี้ยไอตัวเนี้ยจากกาชาศึกชิงเจ้าตัวฟรีที่ดีเกือบดีที่สุดเลยมั้งในตั๋วศึกชิงนะ ผมว่าเป็นหนึ่งตัวที่ดีเลยไม่นับตัว LR แล้วนะ ตัว SR ที่ผมลองดูแบบความสามารถมามันเป็นหนึ่งตัวที่ดีแบบ ถ้าจะดีที่สุดแล้วมั้ง หาแบบตัวที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอะคือแบบลองหาดูมันต้องใช้แบบอะไรเยอะแยะ กับไอเทนชินฮังก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีแต่ว่าตัวนี้ดีกว่า ตัวการันตี SR ตัวของรางวัลน่ะ อ้าว อุ้ยอย่างนี้ดีกว่าเอ้ยจะเก็บทันไหมวะอ้าวได้อยู่ผมว่าจะไว้ turn หน้าแล้วกันยังไม่ใช้รอปิดเกมตอนนี้ไม่ได้ใช้เอ้ยได้ป่ะได้ใช้เอ้ยไม่ได้หรอ ไม่นะ ไม่ได้ใช้หรอโอเคเดี๋ยว turn หน้าเดี๋ยวเราให้มันเปิดดอกคังโหมด อะไรโอ้ยเซล รู้เปล่าว่านี่สู้อยู่กับใคร นี่ทาปยองยองเลยนะเว้ยทาปยองกุ๊กกุ๊ก <laughs> หลบด้วยทาปยองกุ๊กกุ๊กของเรากุ๊กกุ๊กไงเพราะมันมีหงอนไก่ครับผมนะกุ๊กกุ๊กทาปยองกุ๊กกุ๊ก เอ้ย มันใครมีแรงบันดาลใจให้มันตัดทรงผมโมฮอควะแต่ตัดทรงผมโมฮอคแล้วแม่งเท่เว้ยแต่พอผมตัดนี่โอ้โหคนหาว่าคนบ้าเอานะไม่เหมือนเลยคนจะด่าว่า you look stupid นะผมนะ <laughs> ถ้าผมตัดโมฮอคไป แต่ทำไมทาเปียนตัดโมฮอคแล้วแม่งเท่จังวะ ตี1,200,000ครับเปจิต้านี่ก็ยังใช้ได้ครับรอ EZA ไปพร้อมๆกับ Goku UI นะเดี๋ยว UI ก็ได้รับการ EZA แล้ว UI สีม่วงเนาะ โอ้โห จริงๆผมอยากให้โกโอตายว่ะอ้า ไม่เป็นไรช่างมัน โกฮังใช้ไปก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสนะผมนะ อาจจะ speedrun ไม่ได้ผมพลาด โอ้โหเซลอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะจะยิงโกฮังอย่างนั้นเหรอ นายคิดอะไรอยู่นะนายคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่คิดอะไรคิดอะไร ฮะตีเข้าไป16,000ครับ โอ้ยจิ๊บจอยเลยว่ะดอกคังโมโลฮาโซ ผมไม่ก็หาตัวนี้เพิ่มอยู่นะครับหวังเอา 100% เลยตัวนี้ ไม่หนึ่งตัวที่ดีมากทำไม มันเหมาะที่จะเป็นตัวกาชามากเลยนะร่าง Awaken มันอะ เหมาะที่จะเป็นตัวกาชามาก ตัวข้างตู้อะ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยแบบระดับเดียวกับตัวข้างตู้หลายๆตัวเลยอาจจะดีกว่าตัวข้างตู้หลายๆตัวเลยก็ได้ครับผมนะดีกว่าหลายๆตัวเลย มา เอ้ยยิงไป Shock Wave ไม่เข้าหรอก โอ้โหแต่เบาเกินตีมไม่ได้แรงครับมันตัว support อะนะ Shock Wave แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ เลือดของศัตรูแม่งเลือดไม่ถึงแสนนะเนี่ย เลือดของศัตรูนี่มีแบบประมาณ 2-3 แสนมั้งลดทีละหลอดเลยเมื่อกี้ บูบ อีกรอบครับโกฮังโกเทน แต่ด่านนี้น่ารำคาญอย่างหนึ่งเลยคือแม่งสีม่วงแล้วผมใส่สีเขียวแม่งมา3ตัวไอ้2ตัว เยอะที่สุดด้วยมั้งเนี่ย โอ้โหเบิ้ลเอาเบิ้ลเอาเฮ้ยทาเปี้ยนตีขี้หน่อยโอกาสในตีขี้ไม่ใช่เหรอ ดีมากทาเปี้ยนเฮ้ยทาเปี้ยนเดี๋ยวนี้น่ารักว่ะ แม่ ทำตัวอย่างนี้น่ารักจริงๆ โอเคโกหังม่วงอีกแล้วเหรอ เอ้า อย่างนี้นั่น โหซาเปียนไม่ได้ใช้แต่ได้ไม่เป็นไร ดีผมเอา support มาเยอะๆเลยเอาให้ทาเปียน LR ได้ใช้ท่าไม่ตายใหญ่ เพราะว่ามันจะได้โอกาสยิงท่าไม่ตายอีกครั้งหนึ่งไงมันดีนะครับมันดีเอาจริงมันดี นี่ไงล่ะโกหังเกือบตายไหมล่ะ3,300,000ครับผม บีฟฮีทแฟลชครับตายแน่นอนไม่เบ่งพลังว้าอุ้ย3 ล้านตี critical ขี้โคตรบ่อย โอเค แดงใช้ฟ้าตีครับผมนะจริงๆผมไว้อย่างนี้ดีกว่า นี่ก็ได้แหละเอ๊ะผมเก็บตัวนี้ไว้ทาเปียนดีกว่า เราไม่จำเป็นอยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้โอ้ไม่ต้องให้มันใช้หรอกครับ อันนี้ อย่างงี้ ไอ้ตัวโกหังไม่ต้องใช้หรอกปล่อยมันแท้งไปเราเอามา support พอ แต่ว่าหางเทนอีกหนึ่งตัว LR ที่โคตรเก่งเอ้ยก็ยังเก่งอยู่ถึงทุกวันนี้ครับผมนะแม้จะมีตัวใหม่ๆเข้ามามันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับเพราะว่าทีม Sibling Bond ค่อนข้าง OP ตัวละครเก่งๆมันเยอะ <laughs> และยิ่งความสามารถมันยิ่งตีอะไรเงี้ยโอ้โหทำ damage ได้สบายๆเลยอาฮ่า อาฮ่าทาเปียน เอางี้แล้วกันเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเราจะเอาทาเปียน ECA เป็นตัวนำแล้วกัน ส่วนตามก็ตามด้วยไอตัวแดงแล้วก็สีเขียวเป็นตัว rotate ไป แต่จริงๆควรใช้ 17 18 นะด่านนี้เหมาะที่จะเล่น Android ซะมากกว่านะฮะ เพราะว่า Android เหมาะกับการล้มด่านนี้มากๆเลย การที่จะจัดทีมเล่น boss rush ให้เร็วๆเนี่ยพยายามหาตัวละครที่แบบชนะทางหลายๆด่านนะฮะ แบบถ้ามันจับรวมกันแบบจับฉายขนาดนี้หาตัวละครที่แบบ สามารถชนะด่านนี้ได้ด่านนี้ได้อะไรประมาณนี้ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมนะ ก็เป็น trick เล็กๆสำหรับคนเล่น boss rush สำหรับมือใหม่ครับผมนะ คือด่านนี้แม่งเป็นด่าน test ด่านไปแล้วอะตอนนี้สำหรับผมนะไอ้ Sibling Bond นี่คือเป็นด่านที่ผมเอามา test ด่านล้วนๆเลย ไอ้ด่านนี่คือไม่ตั้งใจจะเอามาเล่นเอาจริงจริงจังหรอกครับเอาเล่นผ่านนั่งขำๆเล่นขำๆไป ยังเหลืออีก2ด่านเลยวะเนี่ยแม่งนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตายครับผม เฮ้ยตีขี้ดีมากเลย ตีขี้ดีมากตีขี้ดีมาก โอเคด่านนี้สีม่วงครับผม เงี้ยดีแล้ว ไม่เป็นไรปล่อย rotation ผ่านไปแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บโอ้จะได้ไหมวะ อย่าเก็บให้ตัวสีแดงนั้นก่อน17จัดการครับ 100% 17 100% MVP Grand Explosion บูไม่อุ้ย1,800,000ครับรถพวบเลยแต่ด่านนี้ดูแล้วทางสีม่วงค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ย ด่านตัวหลักสีม่วง2ตัวแล้วโกฮังกับเซล อีกรอบได้ไหมสวยครับ ไปกันอย่างว่องไว เอ้ยไปอย่างไวอะ <laughs> ไปอย่างไวอะไปอย่างไวอะ อ่ะต่อครับ โอเคเอาไปนั่นไงคูลเลอร์มาอีกแล้ว แม่ทำไมตัวเขียวมันเยอะเลยขนาดนี้ เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ใช้ ไม่เป็นไร ช่างมันครับไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรช่างมันช่างมันช่างมัน โหโกฮังตายก่อนที่ผมจะได้ใช้ Active Skill ของทาเปียนอีกแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เลย Active Skill เฮ้ยปิดฉากในดาบเดียวได้ไหม2.5 ล้านเนี่ยคือตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมได้ boost เยอะมากเลย เนี่ย boost จากไอตัว LR เนี่ยแหละลิงก์กันโคตรดี ตี2 ล้าน up ตลอดนะผมนะ โคตรดีอ่ะ <laughs> มาผมชอบท่าที่มันแบบชักดาบพร้อมกันอ่ะไม่โคตรเท่เลยแป้งแป้งแล้วก็สับเป็นตัว X เท่ไปไหนครับพ่อคุณ แม่จะมาล่อตาล่อใจอย่างนี้ไม่ได้นะเข้าใจไหม โอเคอย่างนี้ นะไป บุ๊บ เฮ้ยโกฮังได้ Ultra Super Attack ไอ้ตรงนี้ผมเก็บไว้ให้สีแดงแล้วกันพยายามเก็บลูกแก้วให้เยอะพยายามเปิดทางให้ตัวสีแดงได้ใช้ท่าครับผมนะ โอ้โหโหย หนูเท่าไหร่ ไม่หนักมั้ง30,000โอเค มันไม่ใช่ Super Battle จะกลัวอะไรวะเอาจริงๆมันไม่ใช่ Super Battle หรือว่าโกคู Legend ไม่ต้องกลัวผมไม่รู้นะในอนาคตมันจะมีพวก Fighting อะไร Legend มาอีกไหม Fighting Freezer Legend Fighting Vegeta Legend Fighting Cooler Legend จะมีไหมก็ไม่รู้นะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง อย่างน้อยผมว่าน่าจะมีเบจิต้านะผมว่าในอนาคตอาจจะยากกว่า GT ก็ได้ เป็นไปได้ครับอาจจะยากกว่า GT โอเค มา โอ้สีเขียว มาอะไรตอนนี้วะเนี่ยสีแดงเพียบเลยเนี่ย มาอะไรตอนนี้มาไม่ดูจังหวะเลย มาไม่ดูจังหวะเลยนะเอง โอ้สีแดงโคตรเยอะแต่รอบนี้เราได้คีเพิ่มแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มด้วยหวังกับทาเปียนแล้วตอนนี้ทาเปียนอีซี2.8 ล้าน ชาร์จ ชาลูชาลู โอ้โห เฮ้ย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  อีกนึงจะได้แล้ว3.6 ล้าน 3.6 ล้านอ่ะ ไป Brave Heat Attack Brave Heat Attack ครับผมนะพูดผิด เอ้ย โอเคแล้วก็500,000ถี่ไป โอเค you asked for it shockwave เกือบตายมันไม่ตายสิเกือบตายมันไม่ตายโอ้โหมันจะทำให้ตายใส่โกฮังแต่เมื่อไหร่กูแทงได้อะไรโอ้โหแต่แรงอยู่เหมือนกันนะ แรงอยู่เหมือนกันนะ ที่แม้จะบอกว่ามันเบาก็จริงแต่มันก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เคลียร์ทางก่อนเดี๋ยวเก็บทางสีเหลืองให้มัน ได้ไหมได้สีเหลืองได้อยู่แล้วมาปิดฉากเลยโกฮังไปอู้ ผมมาช่วยแล้วครับพี่ไป พี่ผมช่วยยิงปรับ3 ล้าน โหยเหลือต้อง2ด่านเหลืออีกด่านหนึ่งใช่ไหมคูลเลอร์นี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วโอเค let's go boy let's go boy มาเปิดครับ yeah ตื่นเดิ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 น ตื่นตื่นตื่น ตื่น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 เดินตื่นตื่นตื่นเดินตื่นเดิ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 นภาคสดเลย <laughs> พากสดเลยคนจะรำคาญไหมเนี่ยต้องขอไหมนะมันเป็นอุปนิสัยอยู่แล้วต้องขออภัยด้วยอยากให้ช่องมีสีสันนะอยากเล่นอย่างเงี้ย แน่ โอเค โอ้ยเหลือ43เฮ้ยอย่าเฮ้ยมาใช้ท่าไม่ตายเลยทาเปี้ยนอย่างงี้เฮ้ย บอย calm down bro โอ้โหดูมันจุ้ง โอเคมา3 ล้าน เช็ดแค่ตี3ล้านเอาดิมึงโอ้โหเกือบตาย โอ้3ล้านทาเปี้ยนลิงก์ที่ดีที่สุดได้ support จากทาเปี้ยน ด้วยครับผมนะ โอ้โห ยังไงก็2 ล้าน3ล้านเลยว่ะ3ล้านเลยว่ะ ทาเปี้ยนแม่งโคตรเอาอ่ะ ทำไมเอาเรื่องจังอ่ะ เอ๊ะไม่ได้หรอ งั้นโกฮังเล่นไปก่อนแล้วกันโอ้จริงน่าจะเหลือกระเถิบไว้เดี๋ยวผมกระเถิบไว้ให้หน่อยแล้วกัน งี้ไป สีม่วงน่าจะดีนะโอเคสีเหลืองตีนี้ไป จะได้ไหมผมว่าได้อยู่นะ17ตีแรงอยู่ อาด่านนี้สีฟ้าเยอะด้วยนี่หว่าโอ้ไม่ตายโอ้โหโกฮังเราซ้ำผมอัพเบิลให้มันเลยเพราะว่ายังไงก็เน้น stun จากมันอยู่แล้ว โอเคสวยครับ ยังไงก็เน้น stun จากมันดีที่สุด 30% กูก็เอาโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะตายหมดเกลี้ยงเลย ต่อไป13มาตัวเดียวโอ้สีม่วงอีกแล้วเนี่ยม่วงเยอะมากเลยรอบนี้ผมแนะนำให้เอาสีเหลืองมานะครับผม แม่เยอะมาก เบจิต้ามาทำไมเอาจริงๆเบจิต้าไม่ต้องมาก็ได้นะ ในเมื่อมาแล้วจะไม่ช่วยเพิ่มคีหรืออะไรไม่ต้องมาก็ได้นะเบจิต้า เดี๋ยวนายก็หมดหน้าที่แล้วครับ เดี๋ยวนายก็หมดหน้าที่แล้วเราจะไปหยิบนายตัวใหม่มาเล่นถ้าได้นะ นายสีม่วงอ่ะโอ้แต่เสียดายจริงไม่ควรให้เบจิต้าเป็นสีม่วงเลยเพราะว่า passive skill ของมันไม่ค่อยอำนวยต่อการหลบอ่ะ โกคูเหมาะจะเป็นสีม่วงมากกว่าแต่ว่าสีม่วงมันก็ ซ้ำกับตัว ECA เอ้ยไม่ซ้ำเด็ใส่ได้แต่ว่ามันก็จะเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าใจอยู่ อ่ะตัวนี้ เฮ้ย13มีอีกร่างหนึ่งเหรอผมนึกว่ามันจบแล้วเนี่ยอ๋อร่างถอดหมวก ร่างถอดหมวกเมื่อกี้ใส่หมวกไงอันนี้ร่างถอดหมวก เมื่อกี้ยังใส่หมวกอยู่เฮ้ยต่อไปได้ยัง turn ที่4แล้ว turn ต่อไปทาเปี้ยนจะแรงมากครับผมนะเพราะว่าได้รับการ โดคังโหมดแล้วก็ Active Skill ของทาเปี้ยน LR ด้วยแรงแน่นอนเรามาดูดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ อุ้ยไม่น่าตายว่ะตัวนี้เฮ้ยตายตายตายเอาให้ตายได้ไหมเสียเวลา เสียเวลาเสียเวลา โกฮัง ผมไม่น่าตายว่ะดูทางแล้ว ผมว่าได้ใช้ turn หน้าแน่เลยว่ะ โกฮังตัวนี้มันตีไม่ถึงล้านไง เบาก็จริงนะแต่ว่ามันแบบมันเก่งนะ ประสิทธิภาพดี วับ เปี้ยงโอ้สวยครับผมนะ <laughs> ตีไม่ถึงล้านแต่ฆ่ามันได้อยู่โอเคแปลงร่างหมายเลข13แล้วใช่ไหมจบสุดท้ายไป เยี่ยมไปเลยครับ มาเปิด ตื้อเด้อเตื้อเด้อเตื้อเด้อเอาละนี่คือฮิรุดิการร่างแม่งโคตรเหมือนแมงสาบน่ากระทืบจริงๆเลยดาบนี้เพื่อจะสามารถใช้ปราณดวงอาทิตย์ได้ จริงครับพี่นี่ดูเตอเตอ เตอเตอดือดือตือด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 ือ เพลงแม่งโคตรเท่เลยแต่ต้องเอาใส่ intro อยู่แล้วครับยังไงก็ต้องใส่ intro ไอ้ใส่เพลง OST อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่ได้ยิน นี่ก็มีอยู่แล้ว ตั้งต้น 460,000 นะฮะมี support จากไอ้ตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่ได้ sup พลังโจมตีนะเหมือน sup พลังป้องกันมากกว่าอาจจะเบา มาเฮ้ย ฉับเดียวตายได้ป่ะ ฉับเดียวตายได้ป่ะ1 2 3 4 5โอ๊ยพลาด ไม่ พลาดได้อย่างไรโอ้ god แต่ไงก็ใช้เวลานานมากเลย boss rush เนี่ย เท่าไหร่มาไปเลย Brave Sword Attack อุ้ย2 ล้านเหรอ ทำไม2 ล้านเองวะ ทำไมเบาจังวะ2 ล้านเหรอ2 ล้านใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้ยแม่ง stun กูด้วย โอ้ยแล้วทาเปี้ยนงี้ตีขี้หน่อยได้ไหมทาเปี้ยนเมื่อกี้เห็นขี้เยอะแล้ว4 ล้านโอ้นะสวยงามมาก4 ล้านแต่แพ้ทางอะตัวนี้เสียดายมากถ้าไม่แพ้ทางยิงแรงกว่านี้ เลยเบาเลยเป็นไงล่ะไม่เป็นไร17ปิดฉากครับผมนะ ยิงก็จบแล้ว2.3 ล้านได้ support ด้วยครับ Grand Explosion ระเบิด สวยครับผมจบเฮ้ไม่ยากเท่าไหร่นะผมไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับไอ้ตัวนี้ ก็นั่นแหละครับผมนะการมาผ่านด่าน boss rush 12ครับผมนะเป็นอีกหนึ่งด่านที่ค่อนข้างง่ายเลยได้เพชรมาเพิ่มอีกครับผมได้เพชรไปเปิดกาชาอีกแล้วโว้ยได้เพชรมาเปิดกาชาอีกแล้วโว้ยอะ รอบนี้ศึกชิงเจ้ามาเหรอเนี่ยรอบนี้คือผมบอกเลยว่าผมไม่ได้จริงจังกับศึกชิงเจ้าเท่าไหร่นะเพราะงานที่มหาลัยนี้ค่อนข้างจะ ล้นตัวอู้ยอีก36พร้อมเปิดแน่นอนเลขโคตรสวย333เลขโคตรสวย นะโอเคอันนี้ก็เก็บมาเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันเนาะโอเคงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ต่อไปด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม